ถ้าเปรียบเทียบกันทั้งหมดนะครับ Pokemon บน Switch ตั้งแต่เล่นมานะครับผม Brilliant Diamond and Shining Pearl นะ ตัว Pokemon Arceus นะครับ หรือว่า Arceus นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ Pokemon ตัวใหญ่ <laughs> จำชื่อไม่ได้ละ ที่ออกมาประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าตัว Pokemon Scarlet and Violet เนี่ย น่าจะมีปัญหาเชิงเทคนิคมากที่สุดเลยนะ เกิดอาการ frame rate ไม่นิ่งอยู่แทบจะตลอดเวลานะครับ ยกเว้นตอน cutscene นะนะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับภาคก่อนๆนะครับ แม้กระทั่งภาคโปเกมอนตัวใหญ่เนี่ย ซึ่งรู้ไหมว่ากราฟิกสวยทีเดียว ภาคนี้เหมือนกับรายละเอียดน้อยลงนะ ไม่รู้ทำไมกราฟิกมันไม่สวยเท่าเดิมนะครับผม แต่ในทางกลับกันนะครับ ถามว่าเล่นแล้วสนุกไหมนะ รบกวนประสบการณ์หรือเปล่า ลุงแมวเล่นบน OLED รุ่นนี้เลยนะครับ รุ่น เอ่อ Pokemon Scarlet Violet นี่เลยนะ ก็เข้าใจได้นะว่าทำไมคนถึงรู้สึกนะครับ คือมีปัญหา frame rate จริงๆครับ มีปัญหา frame rate เยอะเลยนะ เยอะเลยนะครับ แต่แต่ในทางกลับกันนะ ใน สามสี่ ภาคที่ผ่านมาเนี่ย เท่าที่เล่นมานะครับ บน Switch อะ ลุงแมวกลับรู้สึกว่าภาคนี้เปิดเรื่องได้น่าสนใจ แล้วก็ ลุงแมวเล่นต่อเนื่องกันเลยนะ ไม่มีเบื่อเลยนะครับ ต่อเนื่องจนมาถึงตอนเนี้ย จนมาทำวิดีโอเลยนะ ก็ยังรู้สึกว่า โอ้ เป็นเกมโปเกมอนที่สนุกนะ แล้วก็เปิดเรื่องได้น่าสนใจเลย อันนี้ไม่ ไม่เล่าเรื่องไม่ spoil ได้นะครับ แต่รู้สึกว่าเป็นเหมือนกับรสชาติใหม่ๆอ่ะ ที่ปกติอ่ะมันจะไม่ตื่นเต้นขนาดนี้ คือมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นสุดขีดนะ โปเกมอนเขาไม่ได้มาสายแบบตื่นเต้นมากๆ อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะเน้นแนวเพลินๆนะ แต่เรามารู้สึกว่าในภาคนี้ตั้งแต่เล่นมาประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ย รู้สึกว่า เออ มัน มันมีรสชาติใหม่ๆเข้ามานะ มันมีความตื่นเต้นมากกว่าเดิม มันมีความน่าสนใจมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็แน่นอนนะ การต่อสู้ถ้าใครคุ้นเคยกับตัวโปเกมอนนะ Turn Based เนี่ยมันสนุกอยู่แล้วนะครับ โดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไอตัว frame rate เนี่ยมันก็ไม่ได้รบกวนเท่าไหร่นะ เพราะว่าแน่นอนอาจจะมีปัญหาตอนเราเดินตอน เอ่อ ดูอะไรมันอาจจะรู้สึกขัดใจบ้างนะครับ แต่ว่าพอต่อสู้กันจริงๆอ่ะมันไม่ได้รวดเร็วรุนแรง คือไม่ต้องใช้จังหวะเนาะ มันก็เล่นไปได้สบายๆ เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าไอตัวปัญหา frame rate เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ แล้วก็โครงสร้างของการเป็น Open World มากขึ้น ตัวนี้ลุงแมวรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากนะครับ เพราะนั้นนะครับสำหรับลุงแมวเองเนี่ยลุงแมวยังมีความรู้สึกว่าตัว gameplay นะสนุกนะครับ การเล่นเกมเกมนี้ยังสนุกอยู่นะครับผม ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเชิงเฟรม frame rate นะ ซึ่งถ้าเขาแก้ให้เนี่ยมันจะดีมากนะครับ แก้ให้จะดีมาก กราฟิกไม่ต้องก็ได้นะลุงแมวไม่ได้หมายมากนะ เพราะว่าเล่นบน Switch เนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ในเชิงกราฟิกนะ แต่ frame rate อะอย่างน้อยขอนิ่งๆหน่อยนะครับ บางทีมันก็เวียนหัว ลุงแมวเล่นโหมดมือถือเป็นหลักนะ แบบพกพาเป็นหลักอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่ต่อออกทีวีอ่ะ อันนี้อาจจะมีประเด็นนิดนึงต่อออกจอใหญ่นะครับ เพราะว่าเชื่อว่ามันอาจจะมีความเวียนหัวอยู่ประมาณนึงนะ เพราะเฟรมมันขึ้นๆลงๆอยู่พอสมควร เอ่อ เกมมันสนุกอยู่นะครับผม แต่ถ้าได้แก้ไขตัว technical problem ตรงนี้ก็จะดี เพราะว่าเหมือนที่สื่อเขาพูดนั่นแหละว่า มันเหมือนเกมยังไม่เสร็จอะเหมือนกับเกมมันต้องการการขัดเกลาก่อนนะถึงจะออกมา อย่างน้อยมันน่าจะทำให้นิ่งกว่านี้นะ มันเหมือนกับมีบางอย่างบางทีเงามันหายไปบางทีมันมันมีมันเป็นเรื่องเทคนิคหยุมหยิมอะครับ แต่ว่ามันก็รบกวนประสบการณ์การเล่น ถ้าไม่มีปัญหาพวกนี้มันน่าจะน่าประทับใจกว่านี้อีกตอนเปิดนะ แต่ว่าจริงๆสำหรับลุงแมวเท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ยังคิดว่าเป็นเกมโปเกมอนที่สนุกนะ แล้วก็ยังคิดว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นโปเกมอนมาก่อนอ่ะ มันก็ยังเป็นเกมที่น่าเล่นนะ สามารถเลือกภาคนี้เป็นภาคแรกในการเริ่มเล่นได้เลยนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมาก่อนเลยก็ได้นะ เกมนี้ก็จะพาเราไปเข้าใจโลกของโปเกมอนแบบสบายๆอยู่แล้ว แต่ว่า ก็เตรียมใจไว้นิดนึงแล้วกันว่าถ้าคุณเล่นช่วงแรกอะ ซึ่งลุงแมวคิดว่าในอนาคตเขาคงมี patch อะไรออกมานะ แต่ช่วงแรกช่วงนี้อาจจะยังไม่มีนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับ frame rate ตก การโหลดภาพไม่ทันอะไรเงี้ยมีอยู่แล้วแน่ๆนะ ท่านอื่นเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะ เล่นแล้วสนุกหรือเปล่านะครับ แล้วก็การที่มันมีปัญหาเชิงกราฟิกพวกนี้ปัญหาเชิงเทคนิคพวกนี้มันทำให้คุณเล่นเกมสนุกน้อยลงหรือเปล่านะ มันเหมือนกับมารบกวนประสบการณ์หรือเปล่านะครับ ก็แบ่งปันกันมาได้นะ แล้วก็มันทำให้ขนาดว่าคุณรู้สึกว่าเสียใจนะครับที่ซื้อโปเกมอนมาเลยหรือเปล่านะ ก็แบ่งปันกันมาได้เหมือนกันนะครับ โอเค ลุงแมวขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ผมขอไปเล่นต่อกำลังติดลมเลยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับผม